สวัสดีกันในยามเช้าครับ เช้านี้อยู่กับผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับ ทักทายกันแต่เช้าเลยนะเอาวันนี้พาเพื่อนๆมาดูโครงการโคกหนองนาของทีมงานเสี่ยสุรัตน์โคกหนองนาครับโอ้โห เมื่อวันก่อนนี่เราได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ ตั้งแต่เริ่มเริ่มขุดนะครับ มาวันนี้โอ้โห โคเบโก้ ขุดลงลึกแล้วครับขับโดยอาจารย์เจตครับอาจารย์เจตเดี๋ยวมาดูว่าอ่าเราจะลงลึกให้ถึงเอ่อเขาเรียกว่าตาน้ำนะครับ ประมาณหกเมตรน่าจะถึงดินดานแล้วนะครับแข่งเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ โอ้โห <laughs> แข็งมากเดี๋ยวให้ดูโกเบโก้อ่าเจาะดินดานนะครับไม่ธรรมดานะ เหลืออีกหนึ่งบ่อครับ หลังจากที่เสร็จบ่อนี้แล้วก็จะขุดอีกบ่อหนึ่งนะครับ โครงการโคกหนองนาสามไร่ เอส เค สองร้อยครับผม รถขุดยอดฮิตยอดนิยมครับ Kobelco Mark Ten นะครับ รุ่นสิบตัวนี้ จันเจนนี่ฝีมือขั้นเทพครับ ธนากรยกโป้ให้ครับ ฝีมือการขุดนี่ใช้ได้เลยนะครับ ดูลักษณะแล้วน่าจะ <laughs> หาน้ำไหลยากครับ รถขุดคันนี้ใช้เครื่องยนต์ฮีโน่สี่สูบครับ ระบบคอมมอนเรลนะครับ ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับ บุ้งกีอยู่ที่ อ่า หนึ่งจุดศูนย์คิวครับ งานนี้ไม่ได้ใช้รถดำทอยเลยครับ ใช้รถขุดทอยอย่างเดียวเลยครับผม ขุดวันแรกก็ขุดหนึ่งชั้นก่อนนะครับ ขุดหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็โยนดินนะครับ พอ มาชั้นที่สองนี่ลงมาอีกประมาณสองเมตรนะครับ นะครับ ลงมาอีกแล้วก็ชั้นที่สามนี่ลงลึก น่าจะประมาณ สี่เมตรได้ครับผม สรุปแล้วก็คือขุดประมาณ อ่าหนึ่ง หนึ่งสองสามสามชั้นนะครับ ต้องถอยดินก่อนครับ อ่าใช้เวลา ตอนตอนนี้ น่าจะน่าจะสามวันได้ครับสามวันแล้วเข้าวันที่สามแล้ว ฝีมือครับจันเจฝีมือนะครับการขุดกันอะไรใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวดินตรงนี้ ออกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลงมาขุดเพิ่มอีกขุดเอาส่วนที่เหลือนะครับ รายงานความคืบหน้าของทีมงานสุรัตน์โคกหนองนาครับผม มีงานขุดงาน เคลียริ่ง ก็เรียกใช้ได้ครับ มีรถขุดบริการ พี่น้องที่ อ่าต้องการที่อยากจะขุดดินนะครับ ขุดดินหรือว่าเคลียริ่งพื้นที่นะครับ ก็ได้ใช้ได้ครับผมสุรัตน์โคกหนองนานะครับ แถวบุรีรัมย์สุรินทร์ ที่ใช้กันได้ครับ ดินดานในค่อนข้างที่จะ ขุดยากหน่อยครับ แต่ว่ายังไงก็สู้แรงแมคโครไม่ได้นะครับ โอ้ ปาด เอาได้ทีละนิดครับผม โอ้ ขึ้นเลย อู้ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ เอามาฝากเพื่อนๆกันในยามเช้าครับผม กับการ โคกหนองนาทีมงาน สุรัตน์โคกหนองนานะครับ ก็ คงจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูชมกันไว้เท่านี้ครับผม ก็อย่าลืมครับผม ติดตามทีมงาน โคกหนองนานะครับได้ที่ช่อง YouTube ของผมได้เลยแหละครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณมากครับ